ตกอยู่ผู้เลนมาพี่ นี่ตัวสุดยอดคนเลย ตัวบักใหญ่เลย มีผลงานอยู่ตัวหนึ่ง
ช่วยแก้ ช่วยหาหรือช่วยที่ ตอบกับแก้โลด
โยโยมึง
ฟังคำถามก็ชื่อชื่อบ่จัก
โย
โอ้มาคิดสุกนี่หวานบ่เนาะ
หวาน
อืม อือข้าวโคอันนี้
น่าจะอร่อยนะ
มาคิดกับซอยแล้วเรียบร้อยแล้ว ข้าวโคกับเสือตำลังแล้วกินนี่
อ่ะทุกท่านสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและชมสบายดียามเช้า ตอนเช้ามันนี่ก็ตื่นมาก็โอ้สายตื่นไปเลยทุกคนเลย
เธอเจาะปั่นเนี่ย
ทีมงานเราไปแล้วบ่ปั่น
ปั่นน่ะโซยเด้อ
เอาตื่นมาพอเดี๋ยวกินกาแฟกาแฟก่อน สิได้โอ้ แยกย้ายเดี๋ยวไปหาอยู่หากินทุกคนเลย เมื่อคืนนี้ยังใครแด่บ่วาดมันนกคอ
วันนี้เขาก็มาอีกวันนี้ก็
หมานบ่ ไปทั้งเลยมันนี้
คุณล่ะ
ไปของเก่าบ่ เอาตอนนี้กินกาแฟกาแฟยาแล้วก็ สิได้ไปหารอรัดเสาทุกคนเลย พูดแหละมื่อนี้ไปไกลไปบอนบวาดพอหมูเมื่อวานนี่หมูหมูละเวา ดำปลาไหลพวกเกียวมา แกมเตาเลย แต่ว่ามืดผลก็คึมคึมมันนี่นะนะ บดีกินข้าวกินน้ำยาแล้วพอได้มือทุกคนเลย เมื่อก็ทางเขาถือว่าลำบากเลย ส่งนี่ ฟ้าฝนก็ว่าทันชุดทุกคนเลยตกมาเลย โอ้ มืดฝนเลย โอ้สิไปฮอดเซอร์ทุกคนเลยดูมืดฝนก็คึมคึมมาอยู่ มันนี่นะ โอ้แถวนี้ป่าไม่ไหลหลายเลย ตอนนี้ก็ฝนเช้าเลยทุกคนเลย ฝนเช้าแล้วเห็นตะเวนมงๆเลย สิได้ไปหา ลัดเสาต่อ หมูกัดหมูแล้วจำนี่นะ ฝนตกจำนี่ โอ้ตอนนี้ฝนก็เช้าตกเลยทุกคนเลย เลาะไปเรื่อยๆประมาณตอนเที่ยงพู้นแหละจะมือหอดบอลนะ เห็นอ้อเลยทุกคนเลยฝนเช้าตกแล้วก็ ได้ยินเสียงนกเสียงหนูฮ้องเลย ไปเลาะไปเรื่อยๆ ฝนเช้าตกแล้วก็เหาะอ้อได้ทำนี่เลย แดดคักเลยมื้อนี้นะท้องฟ้าก็แจ้งจากปางอยู่เลย เลาะมาหอดห้วยทรายเลยทุกคนเลย ตัวนี้ ลำมันลำห้วยทรายบ่ โอ้กระปุกค่ายช่วงละหลายโหยนี่ เป็นโหยน้อย โอ้ ยังมีพอไปเลยเลย ฝนก็จะตกทุกคนเลยเนื้อท่านเนาะตามเบิ่งก็เหาะแห่เลยกัน ป่าไม้ลำใหญ่ขนาดเลย ดูจิเล็ดได้สาวเมตรทุกคนเลย แถวนี้เป็นเป็ดโชงปากสะ โอ้ ทางเก่านะนี่นะ นี่ ป้าแถวนี้สูงปากสะทั้งหมดทุกคนเลย ป้าเป็นตะหมูมาดูดขนาดเลยแถวนี้นะ ป้าเป็ดจากปางอยู่ ทางเทิงบดหกเนี่ยทางหลุมบดเป็น เป็นแต่พอหมูขนาดเลยแถวนี้ ไม่ไม่นึกแล้วก็ไป อ่าตกเจ้ากาวรถไต่ได้เฉยทุกคนเลย ทางรถเขาจะเอาไปเอาไม้ หัวสาย กุกมันอันนี้นะเขามาพอพี่ป้าตกไก่ ตัวมาหาเลาะไก่ หากนำทางนี่นี่ลัดดกมา ไป เลาะไปเรื่อยๆทุกคนนะเกี่ยวมือเลยแบบนี้นะ ว่าสวายเติบแล้ว มากับพี่ยังมีพอพออยู่ ผลเอิญแล้วกัน โอ้แถวนี้ต้นไม้สูงเลยทุกคน ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่หมดพวก ต้นนี้ก็ได้ เมืองสูงเลย โอ้ ดูดหากินทุกคนเลยโกกบกจะมีแถวนี้นะ มันเป็นดงใหญ่ตัวนี้นะ มันหาดูดกินตามมัน ตามสูงตามเพิด นะ มีโชคป่าไม้มันใหญ่หมดเลย บอกวาดเป็นสวยไปเลย ถือบ่ อีถือ กันไง โอ้แถวนี้คงมาใหญ่หกขนาดเลยทุกคนเลย แถวนี้มาใหญ่ขึ้นมาเลย ฝนเช้าตกแล้วก็ยังมีพอเหนืออยู่ ไปฮอดชิเดอแล้วทุกคนเลย เป็นพระนะไปพุ่นเลย ไม่เคยมาเลยทางนี้ หากินน้ำก่อน รอมือทุกคนเลย ตะเวนก็สูงเลยมื้อนี้แหละเห็นตะเวนแน่ ตะมาละ โปรจกพี่เลิศ แกงน้ำเตา ไปนี่ก็ รัดมาตรานปลาไหลผู้ โอ้ไก่เลยเติมมานี่ เฮ้ยมันก็เหาะเลยทุกคนเลย มันก็เหาะตัวนึงเลย โอ้ ปังตกปูแหลนชุดโชว์ผู้ มุตภาพอยู่ ไก่เลย ตกอยู่ผู้แหลนมาพี่ นี่ตัวสุดยอดคนเลย ตัวบักใหญ่เลย ก็เหาะ หากระมานไปมืด จนวายมือ พอตัวทึกมึงใหญ่เลย เฮาขี้แลแดงเลย มีผลงานอยู่ตัวหนึ่ง ที่ได้เลาะมือมานี่ นำทางอะไรทุกคนเลยก็เหาะลายอยู่แถวนี้นะ เพราะว่ามันโกบกลาย ก็แต่ก็ในก็ลาย เมื่อวานนี้เขาพออยู่นี่แหละกกนี่แหละเมื่อวานนี้ ขึ้นปลายผู้มีลงมาเลย ตอนนี้มาฮอดบอลเลยทุกคนเลย อ๋อ ทีมงานได้หมูวะ โปกโปกอยู่ พอแต่พุ่นมืดผลขนาดทางเหนือพี่ประแดดมานี่นะ
ภาษาเพื่อมูยิ่งคือเจ็บแล้ว
เอาละ
อ้าวขนาดเกือบทอดมันก็ยังเอา
เกือบเขายังเอา
เอ้า
แม่นบ่แม่นลงบนปะบ่
ลงมาทอดแล้วก็ปะอยู่ทางเฮาก็กระบกหันยันบ่เออเพิ่นยันสิคนเฮามีคนเฮาว่าอ้อมันสิมีเห็นละเกือบนะ
มานไปเลย
มาโดคอย
มานไปเลย
เต็มนึง
มัน มันเกือบเฮบ่
เฮ็ดผิดแล้วเจ้าต้องคิดลูกชอนเอาไป
เกือบก็เฮ้
เออปลาเกิบ เดี๋ยวเฮาไป
โอ้ยเดี๋ยวท่านมีซ้ำนั้นบู
เกือบเฮ
เฮ้
มีแม่นบ่อันเธอผู้สาวมื้อนั้นนะบ่บ่ชู
เออยันแม่นอยู่
ฮั่นคิดเบิ่งดีๆได้บ่ปันเป็นไม่ธรรมดาได้ใด
เธอผู้สาวเมื่อ
แผนเลิกปานนั้นบ่
เออ
เธอผู้สาวเมื่อนั้นบ่
แม่น แผนเนียนขนาดได้ไหน
เออ
เธอผู้สาวเมื่อนั้นแล้วจึงถือมาป้ามาดงได้
แพ้ แผ่นเน่นขนาดนี้น่ะฮู้ อ่ะเกือบเสิงไว้เฮอผู้สาวนี่ บัดมาโต๊ะหมู่เกือบเฮ ไม่ได้เป็นตาเอา
เออโชว์ก็ได้กัน
กระเชิญเว้าเว้าเกินเนาะ
เออ
ขนาดเกิบก็ยัง
คือละ
มัน
เด้อนี่มาปั่นบ่
บ่เออเมยอยู่นะ
กระด้าวกระด้าวอยู่ฮัน
กระหอนะบ่
เออ
ก็กระบอกรถติ
อันนี้ก็ปวดหัวนะ
มีแม่นน่ะคือบ่วาด
ยิ่งเดี๋ยวนี้ก็ยิ่งไปมันขึ้นนะชื่อ
เพิ่น
วันนี้เดี๋ยวนี้ปูป้าปูป้าเนี่ย
แน่
บังรถบ่
เนาะ
หมดแล้วเอ็ดมันขึ้นก็พังชูมาแล้วเลย
นี่
โอ้ยปืนกระจ้าอยู่
ไผใหญ่
เอาเว้นดีกว่า
เฮ้ยกระเตรียวละ
<laughs> แด่
ดื้อไม่ได้ตื้อโม่ครับ
อ่าทุกคนเลยทีมงานเรามา
แอบหนึ่งได้คอย
มีแต่จุดอันกระหอตาบอดกับนกตาบอดมาแล้วอันนี้นะ
อันผู้เลยหำด่างแล้วผู้นั้นบ่ให้กินนะ
โอ้ใหญ่เลยเนาะเชียวเนาะ
เออ เออ
ปอโต
ใหญ่ซ้ำกับ
พี่ลึกเว้ย
ใหญ่ซ้ำกับเหาะโลด
ปลาเอาเฮอผู้สาวเด้
เออเกิบกันยังเฮ้อ
อ่า โอ
อื้ม
ยใหญ่เลยกระหอนี่นะ
เอามื้อผู้เลยอันให้กินมื้อนี้นะ
ทำได้เงี้ยนี่
หำด่างนี่บ่
นายบารกตะเป้นี่แหละ
หำด่างกับหำด่างใหญ่เนาะโอ้
อันนี้บอกแปลกตุ่งนะ
บ่แปลก มาทีมงานหนึ่งข้าวทาทุกคนเลย
หาจนมือ
อ่ะหนึ่งข้าวสุกยาอะไรเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
คิดลง คิดลงไปแล้วฮะบ่เห็นบ่
มื้อนี้นะ มื้อนี้ ทีมงานว่าย้ายลงไปอยู่พุ่นบ่บีเมอร์บ่เบาโช
บ่
เออ เอา
พอดีแหละเมย์เพิ่นก็ก็เข้าห้องน้ำแล้วบัดนี้
บ่ปั่นไปเกิบเพทุกคนเลย
เงินเฮตั้งแต่เขาเอา
ทอด ทอดอันเพิ่นเฮากกบกล่ะยันหมู่เฮานำหลัง ล่ะมันสิเจอเดียวนะเพิ่นทอดเกิบไว้ล่ะเขามาล่ะเขาว่าเกิบเขาป้าแล้วเขาล่ะเก็บไปดังไพ่ตามเบิ่ง
ปาดอก
<laughs> เก็บไปดังไพ่เนาะบ่าวจู
เกือบยังไม่อยู่ปะไอ้ว่าดอก
นั่นเนาะ คนแต่ห้าเอาเด้อ
เอา
คนมันนอก
มาเชียวเฮ้ย มาเชียว มาแต่เฮิรน
ไปหาพี่เลย ฮะ
ยัน
ไปแล้วบ่พี่ไทยกินข้าวตูก่อน เอา อ่ะมาให้ดูกินมานี่ทีมงานบ้านบ้าบุญชูไปนอนอยู่นี่แหละนี่กะ
ได้กินที่มือนะพาดปักตะเปะแล้ววันนี้เพิ่นยอมเซสักทีเด้
ฮะเป็นเคยกิน
เออเฮ็ดกินชูกิน
เป็นเคยลุพักตะเปะเด้มื้อนี้เป็นกินกระเหาะแล้วเอ็ดเป็นจังพุ่นเนาะ ยาชีวิตบ่ปันคือเก่านะ
เป็นได้
เป็นบ่
โอ้ยจะได้ลูกหนึ่งล่ะ
เออ
มาปั่นเฮ็ดบ่เป็นไม่รู้ทับปะนี่
<laughs> เออ
แม่นบ่ลูกกับลูกผู้อื่นจัด
จักแล้ว
ลูกกับลูกทางลูกกกลูกทางคุณว่าอยู่
แนวเด้อกระยา
อดโว้ยเดี๋ยวมาไร
โอ้ กินอิ่มนี่ก็ย่างงอกมาแล้ว
รถก็ชอบที่บาบุญชูเนาะ
ปลาผลก็มาอีกแล้วเด้อ
ปลามันในลีนกนี่นะ
นี่มาอีกละ
ทั้งแดดทั้งฝนบัดนี้
อืม
โอ้พอเอาได้นกนี่ได้มันได้
เบิ่งซอยเดียว
ปลา
ถ่ายใหม่อีเซลน้องกูนะถ่าย
กดโตนคณะโลด มึงดูตาไปชิว
ซ้ำบ่คนสัตวาส
รับแล้วกดอินทราเชอะ
เป็ดเถอะ
นะให้ยืดกินก่อนมานี่ ปลาตัว
โอ้ย
สวายแล้วมื้อนี้เนาะได้สิบสองโมงเลยนี่
ได้แต่ลายย้อนล่ะ กินกระยาเขามัน
มาปั่นเป็นอิ่มแล้ว
อิ่มละ
เรากินต้มมี่
ปั่นนี่ไปได้มาติ๊บนึงอะไรข่าวอะไร
เรากินต้มมี่
เชื่อมีเลยหมดละ
ทงก็ล่ะ
ถือดอกกับมีเถอะ
อืม
มาปั่นมากเถอะได้
นกก็มันก็เหาะและมีมัน ก็ก็เอานะมีแต่โตนมันเลาะคอยนะ
มันคือดีนี่กะ มัน
มันสิมันยังกระเหาะตาบอดทั้งหมดกระเหาะสองตัวนี่นะ
มันทั้งหมด
แต่ถ้ากับโตนกูไม้ไปตำเช
เออ
หาไม้หันชกเอาก็กาก็ขายฮะ
โอ้ตอนนั้นท่าน ตอนนั้นท่านตายได้ยังไง
ตัวนี้ก็แค้นมากระบกตัวนี้ก็ได้
ตกมาตาย
ตกลงมานี่ก็ได้ตาย ก็เหาะแค้นมากระบกอ้าว
เนี่ยขึ้นไปได้ใช่ปะดิ หาเหตุเพิ่น หาเหตุเพิ่น
บ่แล้วตัวมันจุกก็มัน
ดูเฮิร์ต
โอ้ยฟันปืนฟันไผ่ดิ โอ้มานี่ก้อยกระเหาะ มือชุดมือนั้นแล้วเนาะ กระเหาะกะ
มือนะผ่านเพราะเป้บ่มาโลด
มือจะย้ายบอน
ทีมงานเราได้คู่คนโลด
ย้ายบอนบ่มันนี่นะ
ย้ายได้เลยบ่ได้ได้บ่นี่
เออทีมงานว่ากี่เขากี่น้ำยาย้ายบอนย้ายลงไปอยู่พุ่นแหละ
ผ่านวัตเป้วิมานอยู่นี่นะ
อืม
ผ่านเพราะเป้เป้บ่มานนี่
เพิ่นมีมานเพิ่นมีย่อมเพิ่นเอา
เมื่อเยอะชนเมื่อกับ
คันคันบ่ได้ก็ห่อนะบ่มือเฮานะ
แท้บ่
ชนเมื่อกับเมื่อ
ฮะ
แท้บ่
เออ
แท้บ่
เออ
เออ
นอนนี่คือหนึ่งก็บ่ได้ก็ห่อแล้วก็
นอนนี้
เพิ่มมือก้อนโลดนะคือย่างมันน้ำลัง
เบียมือน้ำ
เออ บ่ขี่รถก็ได้
ยากเอา
ย่าง
มาเห็นรถไถเข้ามาเด้
เออ ปลาบ่ปั่นบ่เฮ็ดอยู่กินนะ
เซล พัดกินเป็นอะไร
ฮะ
พัดพัด
เอากระด้งมา
เธอนาเธอนาเอากะเพรามาใบกะเพรา น้ำมันมาทอด
ทอดกระห่อเนาะ
อืม
ที่บ่แซ่บบ่ถูบ่เนาะ
แซ่บนั่นแหละ
มันไปแช่พอดีเยอะ
ผัดบ่เฮ็ดเฮ็ดผัดกะเพราแบบนี้นะผักไปตอนน้อยๆคักอยู่ได้
เอาว่าโผลมากัน
อย่าทิ่มเบิดได้เอาเว้นเบิด
เออ โผนมันทิ่มโผนมันนั่น เอาขี้อ้อไส้อ่อนมัน
กินมะกระบก เชี่ยวมากเลย
เอาเบิดใช้ผงยังมายังมานะ
อืม
ทิ่มท่อนั่นซื้อเออ
ทิมเพื่อนนี่ล้างล่ะ
อืม บ่ล้างไปสะอาดก็ได้
ลา
เอาสีมือบ่ปั่นบ่ให้กินนะ อย่าบ่บุญชูได้
ก้อยบ่
ก้อย ก้อยก็เหาะ
ก้อยตัวน้อยเนาะ
อืม
เอ็ดปีปีก็ มี
เอา
ตับมันอ๋อมันละบ่เซลอ๋อแม่ตับมันน่ะ
มะนาว มะนาวหมดละหาขันมาแดงเนาะ
อ๋อมันเลยเครื่องเครื่องอยู่ไหนมา
เสื้อเก้าเมตรนะ
ต้มให้น้ำสดมัน
อืมต้มมาโลดแถวนั้นมันนะ
อืม
คือตับตัวนี้ก็ได้
โอ้ฝนตกอีกละ
คือว่าฝนตกน้ำหมอกหุ
เช้านี้แดดพอดี
อืมฝนก็มาแล้วเนาะ
โอ้สีงามเนาะเซียวเนาะ
อืม ซีนอ่อนเลยตัวนี้นะหนังก็ยังอ่อนอยู่ ตัวนั้นฉันว่า
ขาเม็ดตัวนี้นะ
ตอนแรก
มันยากกินนะ
ตัวเยอะนะบ่เนี่ย
บ่ตัวน้อย ถ้ามีกระเลือเพื่อ
ผู้สาวพลอย
เรื่องตอนผู้สาวบ่
อ๋อเคยผู้สาวพอแล้ว คอยไม่คนคือเจ้า
โอ้ย
ปลาผลก็ต้องแห้งถูกไหม ต้มน้ำกินก่อน เออ ได้การเลยเต็ม นี่
โอ้จะเป็นผักเนาะ
ไปนะ
ผักอันนั้นมันยังไง
เออเห็นแล้วกันออก ซีกโลด
สิกเลยบ่
อืม
มาแล้วมันบุคม
โอ้ยไปช่วยไป
เอาใช้บวกต่อไปสิ
เออ
มะเพ็ดก็มี มันยังนานมดถ้ามันเค็มๆได้นิดนึงรสชาติ
แล้วจะผงเกลือใช่
เมื่อเราบอกว่าคือตาม
ช่วยแก้ ช่วยหาหรือช่วยที่ ตอบกับแก้โลด
เดี๋ยวเดี๋ยวมึง
ฟังคำถามก็ทื่อทื่อประจัก
เดี๋ยวมึงขมาเอาไปนั้นเนาะ เครื่องในมันบ่ย่อใช่
เออ เอาไหม ตับพักบ่
ตับผักนั่นแหละ ผักห่างๆเอา บ่ได้ผักที่
เออ
โอ้ อืม บ่แล้ว
อ๋อ
พอ บ่แล้วนะกินผู้เดียวแล้วนะเอาใช้
กินผู้เดียวนะกินหลายคนเลย
บ่แล้วถ้าบ่พักโม่มคำเดียวโลดโอ้ยตับมันเขาว่ะ
เออ เออ
เสียวปั่นซ้ำ
ผมลำเลยเนี่ย
อย่าไปใช้น้ำอยู่
มาเลย คือประมาณตัว
ช่วยลายด้วยน้ำเนี่ยพอได้สด
น้ำเถอะพี่เนาะ
เออ
มีหน้าได้กินว่าหอย
ว้าวต่อฝนก็ตกแห้งกันนะเลยทุกคนเลยทุกคน เออ นะสบายให้อยู่ให้กินยากอะ ว่าสิย้ายบ่อนแล้วมันนี่นะพัดฝนตกแห้งแล้วจักได้ย้ายจักเพิ่น บ่วาดเพิ่นเพิ่นจะมือ บ่ปัน
อะไรไม่ใช่เมื่อเนาะ
บ่ปันเพิ่นจะอยู่
อ่าแล้วแต่นะ
เลยอยู่
เออช่วยแล้ว
เฮ็ดพี่ละบ้าชั่วมาบำบ่
เอาช่วยเย็ดบนพื้น
โอ
บ่พอดบ่ได้ไปเฮ็ดเวแล้วบาท
้ ตายโลดบาดนี่เจอ
เอาสดหมดแล้ว
ล้างเด้อล้างเด้อ
น้ำสดกำลังพด
ตื่มไหมฝนตกอยู่
เอาไปสิเอาไป
เฮ็ดให้เลยบ่ปันมันนี่เป็นลาบแล้วเนาะ
โย
อืมเพราะว่ามะนาวมีมีทุกคนเลยมด
มีมะนาว ส้มกับมี
มดแดงก็ยังมีแถวนี้
ส้มมดแดงนี่
เอาลาบเอา โลสุกเลยได้ดิ จะมาซอยผักซอยเผลอเบิกจี้หมกพิษซอยไปก่อนซอยลูโดดบ่
เออโดนนะครับ
เอาเลยนะ
นี่มาซอยพักพักก่อนก่อนพักบะหอมแล้วก็มีผักหอมห่อเลยนะ เป็นแผ่นเลยไวยากอยกับมีส้มเฮ็ดลาบเอาแบบนี้ ลาบน้ำลาบแจ่วเอา
นี่ตัวนี้
โอ้
หอมแดง
หอมแดงบ้านจะคอยว่าหัวผักโบ้นะ
นั่นได้
เออ
บางคอยจะเออเออหอมแดง ไม่ได้หอมแดงแต่หอมแดง
หอมแดงไปเลย เสื้อเพื่อว่าโคเขาโคนะ เอาก็เอาความเดียวใช่เนาะ โอ้มาคิดซุกนี่หวานบ่เนาะ
หวาน
ชิมดูเซล
หอม อืม ปรุงเครื่องมันบาน เสื้อเกยละ
เมื่อเราจะชิมเบิ่งน้ำมันก็ เสื้อจังน้อยนะ
ใส่มารส
เพราะว่าเราซื้อก้อนท่านนี่นะ อืม อืมข้าวโคนี่
น่าจะอร่อยนะ
มาคิดกับซอยแล้วเรียบร้อยแล้ว ข้าวโคกับเสื้อตำลังแล้วกินนี่
อืมก็เป็นแซ่บเนาะ
โอ้หอมนะ
โอ้อ่ะกินกินกินมานี่
เก้าเก้าเก้า
นี่เรียบร้อยทุกคนเลยนี่ข้าวกะ เสิร์ฟแบบนี้รถมามามากินข้าวเช้าเดี๋ยวมานี่ บ่ายโมงกินข้าวเช้ามานี่นะ
อ่าพี่เอิญเขากินอยู่แล้วเขาเยอะอยู่
อืม บ่สู้เจอเป็นว่าเป็นรับละมีปุ๊ก
อิ่มแล้ว
อืมอย่ามือก็มือพี่ได้อย่าไปก็ไปไม่ได้ทุกคนเลย
เออทำยากเลย
มื้อนี้นะ อืม
มาเด้อที่กินข้าวเช้า
เสื้อขาเสื้อขาผู้สาวเลย
อืมมาหาสิกินข้าวน้ำบ้าบนชู
บอกสู่ว่าหมอทิม
อืมบ้า บนชูว่าหมอทิมทุกคนเลยโอ้ย เห็นเห็นว่านะผ่านพักกะเต้ประมาณก็หายโลด อืม
เมื่อเอิญคิดคิดยาวมาก
มาสิปานนี้กินปั๊มมาสิแล้ว
ครับเอาสิ
เยอะ
ยังย้ำจะคำนะ
อ่ะบาบชู ลูกยาวนี่
เดี๋ยวหวาน
เอาเอา เออเอามากินแต่เก้า
ข้าวแม่เบอร์เบอร์กินหรอ เริ่มเลย
จากกอย กลายเป็นลาบ
อืม
อ่ะ
นาต้มกลายเป็นแกง โอ้กลายเป็นแกง
บ่มีนะ หมดมะนาว คือมันเชื่อเอามะนาวเชื่อปั่นดอกก่อนมันน่ะ
เอาหน้ามันสิหมูได้บ่
มือเอามะนาวมาวัด
มะนาวเจ้าแล้วมะนาวคนหมดละ หมดแล้วมะนาวคนละ
มะนาวเขาก็ยังช่องเลยนึง
โย่
สามที่มีสามสอง
เอาตอนนี้ก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
มีสามสองเธอบ่ทำนั้น
นี่ ทีมงานเราก็นอนแซวแซวพักผ่อน
ต้องฟังเสียงฝนแล้วบัดนี้
ฝนตกลิ้น มื้อนี้นะ
ฟังเสียงฝนก่อน เอฟ ซี เอ้ย
บ่
เอา
บ่จะย้ายบ่อนก็ถือว่าฝนตกทุกคนเลยเฮาก็สิได้พักเบิ่งฝนก่อนคันนั้นมัน นั้นแล้วก็สิย้ายลงพุ่นแหละทำมะนาว เพราะว่าแถวนี้มันก็กระเหาะก็คือว่า ดีมานแหละบ่าวบุญชูเพิ่นเสานี่อำด่างทุกคน <laughs> เอออ่ะตอนนี้ก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าขอเดี๋ยวไม่ขอบใจที่ติดตามและชมพักผ่อนก่อนตอนแรกจะไปหา
ว้าวเด้อ
อยู่หากินนี่คือเก่า โอ้ทางนั้นกับปีนกระเหาะสำลาบอยู่